ค่ะพบกับช่องพะแพแพ Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมี challenge นะคะจะ challenge เราคืออะไรนะ ตักล่องคืออะไรวะ
ไม่รู้
เอ่อคือว่าเราจะจับฉลากนะคะ ได้คำไหนต้องร้องเพลงที่มีคำนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย เดี๋ยวเรามาเป่ายิงฉุบกันเลยนะคะ
อ้าวกูแพ้แล้ว
เฮียกูอีกแล้ว กูว่ากูได้อันนั้นแน่นอนเลย
กูไป
ความฝันอีกแล้ว อะไรวะ อะไรอะอะไรนะ อะไรนะเพลงของพุ่มพวงอะ
เลยกูไม่รู้
อะไรนะ อะไรนะ
หมดเวลา
หมดยัง เหลือหนึ่งแต้มนะ
แบบ
แล้วลงในเฟซเหรอ
หนังสือหนังสืออะไรวะหนังสือเล่มนี้ฉันก็ไม่รู้เพราะอะไร
มันมีด้วยเหรอ
หยุด
ไม่มี
หมดเวลา
หนึ่งต่อหนึ่ง
ให้กี่บาทเลย
ต่อไปตานี่นะคะ ตานี่
มันแล้วแต่วิว
เดือนหนึ่งหมื่น น้ำพริกถ้วยเก่า
ร้องให้จบอย่าไปเยอะอย่าไปเยอะ
ของใคร น้ำพริก น้ำพริกอะน้ำพริกอะไรตำน้ำพริกละลายแม่นะ
หมดเวลา
แล้ว
พยายามนะไม่ดูแล้วอ่ะกุดอุดด้วยแต่อะไรก็ไม่รู้สัตว์อาสัตว์นะ
มึงได้อีกแล้ว
เมาคีล่าสัตว์น้ำเมาคีล่าสัตว์คาแช่คานคาแช่คานทะลอกน้ำมันออกมาหมดจบละ
ตอนนี้ก็หนึ่งต่อศูนย์นะคะทุกคน ไปกี่อันแล้วอ่ะ ไปสี่ ไปคนละสองอันแล้วนะคะ รถ
หนึ่ง สองสาม
อะไรนะรักติดไซเรน กูจำแต่ชื่อเพลงได้รักติดไซเรนอ่ะ
อย่ามาถามกูกูก็ไม่รู้
บางทีถ้าคุณใจเย็นๆแล้วฟังฉันสักหน่อย
ไม่มีคำว่ารถเลย
ไม่แต่มันก็เป็นรถไงรักติดไซเรน
หมดเวลา
หนึ่งต่อศูนย์นะ
อะไร ต่อไปมึง
พอเด้ออย่าไปเสนอหน้าหลงปากบวม
ดูหน้าคนปากบวมนะคะทุกคน ไม่มีอะไรจูบไปจูบอะไรนะพี่รถ จูบคอนกรีต
อย่าตีพี่
อันนี้ปะฟันไม่หักฟันเกือบหัก
เห็นไหมอ่ะ
เฮ้ยอย่านับเร็ว
มึงทำอะไรเมื่อกี้เปล่า
ทำอะไรกูคิดอยู่
มึงสลับอะไรหรือเปล่าเมื่อกี้
ยังไม่ได้สมัครเลยมันได้นับไม่รู้
จบ
อ๋อ คุณสาหลงคิดตั้งนาน
ดีมาก ต่อไปกู
คิดอะไรไม่ออกมึงเอาแต่อะไรมาก็ไม่รู้เราแต่อะไรที่มันยากๆ
ไก่ย่าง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 ถูกเผา มันจะโดนไม้เสียบเอ้า
เอ้ย
มันจะโดนไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาเสียบข้างหน้าเสียบข้างหลังพอแล้ว หนึ่งต่อหนึ่งแล้ว
แฟนฉันเจ้าชู้
มีด้วยเหรอ
อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยว
มีด้วยเหรอ
กูคิดไม่ออก เฮ้ย
หมดเวลา
เฮ้ยไอ้เพลงนับอะไรอย่างนี้
ต่อไปกู ต่อไปกู
เฮ้ย
ลูกกูหลับไม่รู้เรื่อง
ทำไมกูคิดไม่ออกวะ
เรือโอ้ย
นับเริ่มเริ่มตั้งแต่มันเปิด
เรือน้อยล่องไปในทะเล
มันใช่ไหม
ไม่ใช่
หมดเวลา
ล่าสุดก็อยู่หนึ่งต่อหนึ่งนะ
ใช่ไหม
ฝั่งหมูฝั่งหมู
อีกแล้วนะสีเขียวมันคืออะไร อะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับต้นไม้ได้ไหม
หมดเวลา
ได้ก็แต่มันเขียว
โอ้ย ปกติมึงจะตบกู
ต่อไปกู
กูคลิปนี้ไม่ได้หรอกไม่ได้อะไรหรอก ภูเขา
ภูเขาเหรอ
มันมันเอาแต่คำที่มันรู้มาแล้วอ่ะมันก็
ภูเขา กูรู้เฮียอะไรกูตอบได้ไหมล่ะอีวิน
สื่อสารมาแล้วอ่ะ
ภูเขาภูเขาอะไรพลอย
หมดเวลา
โอ้ยสมาธิกูไม่เล่นเลยอ่ะ
พอเถอะคนดูเบื่อแล้วมึงเอ้ย ฉันก็รู้ ไม่รู้อะไรเลย เนอะช้าๆกูคิดไม่ออกไง
ที่มีฉันอยู่อ่ะที่มีฉันอยู่อ่ะ
ฉันเข้า มึง
หมดเวลา
มากูบ้าง
เดี๋ยว
เราจะดำเนินการไปอย่างรวดเร็วนะคะ
ฉันอุ้ยทำไมมันมันเข้าใจไหมมันคิดไม่ออก
สัญญา
สัญญา
อะไรนะเพลงของประยุทธ์น่ะ อะไรนะ
กูไม่บอก
อะไรนะ อะไรนะ อะไรนะปังปอนเพลงประยุทธ์อะไรนะ
ยัง ยัง
หมดเวลา
เพลงขี้หมา
สัญญาได้ไหมว่าเธอจะไม่ทิ้งกัน
อีห่า
เราจะทำตามสัญญา
เห็นไหมอ่ะอีดอก
โรงโรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคน
เยอะ เยอะ
เด็กๆเออสุขสนเราทุกคน
ดูแกว่งแดงดิ
อะไรวะเออผ่านแล้วสองต่อหนึ่งอ่ะเอา เอาไว้
เมื่อกี้มันมันกินดิ
อกหัก
แกว่ง
อุ้ย อกหักเพราะรักครู รักอะไรนะรักอะไรนะ
หมดเวลา
เนี่ยกูก็ได้อยู่ดีอกหักเพราะรักครู
อกหักแค่เรื่องค้ำค้ำ
เออนั่นเห็นไหมอีห่า
อันนั้นก็ดูหนังมาตลอดเลย มึงไม่มุมใหญ่ดิ
โอ้ทะเลแสนงามแสนงามแสนงามฟ้าสีครามสดใส
มึงเอาแต่เพลงเด็กมาเลยเนาะ
สดใสสดใสมองเห็นเรือใบเรือใบเรือใบเล่นอยู่ในทะเล
สามต่อหนึ่ง
ทะเล ทะเล
อันนี้อะไรอ่ะต้องเปิดแล้วแน่นอนผักเหรอ
เพลงชื่อหมามะ
ผัก
เรามีแครอทนะ
เพลงชื่อ
<laughs> มันเกี่ยวไหม
ขอซื้อแครอทหน่อย เรามีมะระนะ
เออ มีเฮ้ยผักกาดหาย
ขออะไรนะ อันนี้สองต่อสองแล้ว สองต่อสองแล้ว
กูได้สามแล้ว
สามต่อสอง
เหรอ
เหลือมาเยอะอ๋อเอาไกวไปเจ้าพี่ไม่ไกว
อ้าวต่อไปตามมึง
อะไรวะเนี่ย
เพลงอะไรเหรอ
หน้าต่าง
ล้อเลียนอะ
กู อะไรเศร้าๆที่กลางหน้าต่างอะไรวะ
เอ๊ะ
อะไรวะนั่งเศร้าเศร้า
หมดเวลา
อุ้ยยังไม่ทันได้คิด
เขียนหน้าต่างเขียนหนังสือเขียนอะไรนี่แหละ
มึง มึงไม่บอกกูเลย กูซาบอกมัน
เกมเว้ยถ้าเราเล่นเกมเราต้องเป็นศัตรูกัน นี่ค่ะใครทำฉลากวะแม่ง
เออเออไม่ไกลเออไกลดีๆไกลดีๆ
กระโดด เพลงอะไรวะที่มีกระโดด
เป็นกระต่ายกระเต่าลุงเด็กไง
ได้เหรอ
ไม่ได้
กระโดดอะไรวะ
มัน
กระต่ายกระเต่าลูกเด็กนะ
อะไรวะ อีไหนมันเขียนวะอีพลอยอีนี่
หมดเวลา
อีห่า
อ่ะ
แม่ง
<coughs> ต่อไปเรานะคะ
กี่แล้วเนี่ยหนึ่ง
เด็ก
เดี๋ยวก็ตายไปเลย
เด็ก อะไรเกี่ยวกับเด็กร้องวันเด็กร้องยังไงนะ
ร้องเหมือนหมาเลย
อะไรวะ เด็กเด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
อีเกือบหมดแล้ว เกือบหมดเวลาแล้ว
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะยี่สิบคำ ได้ทั้งหมดคนละสิบอัน แล้วเพชรได้ คนคิดคำทั้งหมดจะคิดอะไรไม่ออกเลยนะคะจบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เฮ้ยยังไม่ฝากช่องกูเลย
เอาช่องมึงอะไร
เอ้ยอย่าเพิ่งปิดก่อนเออ
เอาฝากช่องมึง
ฝากช่องเพชรสกายด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเรามากาป้งกันก่อนนะคะว่าใครจะได้เริ่มเป็นคนแรกมา อย่ายิง อย่ายิงอย่า ยิงฉุบ
มันนานไปไหม
มึงเริ่มก่อน
กูอีกแล้ว จะรู้ไหมเนี่ย ตายแล้วเขาไม่จับเวลา
อะไร เออจับเวลาก่อนนะ สิบนาที
ไม่นะ ความรัก
อะไรวะ
รัก ซึ่งกูก็คิดยังไม่ออกเดี๋ยว ก็ความรัก ใจฉัน แค่นี้แหละ
เพลงเฮียอะไรของมึง
กูจำไม่ได้
เพลงอะไร
ก็ความรัก
ของใคร
ใจฉันในเวลา อะไรไม่รู้กูจำไม่ได้แล้ว
มันไม่ใช่แล้วเดี๋ยวกูไปหาข้อมูลมาอีกค่ะ
อ๋อมันใช่ มึงค้นหาตอนนี้เลย กูจำท่อนมันไม่ได้
อะไรวะ
ไหน
ความฝัน อะไรนะเพลงของพุ่มพวงอะ
เฮ้ยอย่าพึ่ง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 คิดอย่าพึ่งคิด
ความฝัน เพลงของพุ่มพวงอะเพลงอะไร อะไรนะเพลงของพุ่มพวง
เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งกูจับเวลาก่อน มึงค่อยคิด
<laughs> มึงจับนานจัง
เออกูจับไม่เป็นเฮ้ยอะไรวะ
ไอ้พลอยปิด